สวัสดีค่ะพบกับตาลที่ช่อง Ginza Variety อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตาลก็มีไอเดียในการถ่ายรูปสินค้ามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์แพงๆ แล้วก็สามารถที่จะหาอุปกรณ์ภายในบ้านมาประยุกต์ใช้ในการถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะตาลก็ขอบอกก่อนว่าตาลไม่ใช่เซียนถ่ายรูปนะคะ ไม่ใช่ตากล้องมืออาชีพนะตาลก็พอมีพื้นฐานในการถ่ายรูปอยู่นิดนึงนะคะ อุปกรณ์ที่ตาลจะใช้นะคะ ก็จะมีหลอดไฟ smart ที่เปลี่ยนสีได้นะคะ กระดาษ เอ สี่ มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าที่เราใช้อยู่นั่นเองนะคะ โดยที่สินค้าที่ตาลจะมาถ่ายวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่มีขนาดเล็กหน่อยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆดูแล้วเนี่ยอาจจะเกิดไอเดียไปต่อยอดในการถ่ายรูปอื่นๆได้อีกนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะตาลก็จัดฉากสำหรับถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตัวสินค้าที่ตาลเลือกจะมา ใช้ถ่ายรูปนะคะ ก็เลือกเป็นตัวนี้นะคะ เพื่อนๆก็เอาไปประยุกต์ใช้เป็นสินค้าอื่นๆได้นะคะ แล้วก็จะมีโทรศัพท์มือถือเอามาใช้ทำอะไร เอามาใช้เปิดแฟลชนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นหลอดไฟ smart ที่เปลี่ยนสีได้นะคะ ยี่ห้อที่ตาลใช้ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ที ทรี Smart ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวตาลทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะแล้วก็จะมีเลนส์ fix นะคะที่ตาลใช้นะคะ จริงๆเพื่อนๆสามารถใช้อะไรก็ได้ใช้มือถือถ่ายก็ได้นะคะ ก็ตามสะดวกเลยนะคะ โอเค ตอนนี้ตาลก็จัดวางสินค้าให้อยู่ในเฟรมนะคะ ที่อยากจะถ่ายรูปนะก็ เลื่อนให้มันจัดให้เราพอใจนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวตาลจะขอเลือกสีของไฟนิดนึงนะคะ ตาลก็ใช้แอปนะคะ ในการเลือกไฟนะคะ อันนี้สีน้ำเงิน อันนี้สีอะไรสีชมพู อันไหนสวยอะเพื่อนๆ อันนี้สีชมพูใช่ไหมสีแดง โอ้สีแดงก็แบบ น่ากลัวจังเลย สีเหลืองนะคะ สีเหลือง ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้สีก็ไม่ต้องใช้สีนะคะ แต่ว่าพอดีตาลชอบนะ อันนี้ออกสีเขียวละ เดี๋ยวตาลจะลองเลือกสีม่วงดูดีกว่านะคะ เพราะว่า มันน่าจะให้ความรู้สึกแบบมูเตลูเหมาะกับสินค้าดีนะ อันนี้คิดเอาเองนะคะ ต่อไปนะคะ ตาลก็จะเปิดแฟลชนะคะ แล้วก็สาดลงไปที่สินค้าค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีไฟ ring light นะคะ หรือว่าเป็นไฟแบบที่ดวงใหญ่กว่านี้ค่ะ ที่สีขาวก็สามารถเอามานำ ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือตาลเน้นของที่มีใช้อยู่ในบ้านนะคะ ก็สมมุติว่าเออถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากจะมีแบบ ลูกเล่นนะคะก็สามารถทำได้นะอันนี้ตันใช้เป็นโคมไฟอีเกียใช่ไหมคะตันก็ ไม่ได้ถอดกรอบออกมานะคะตันก็แบบเอามาแบบเหมือน ให้มันดูมีลายอะไรอย่างเงี้ยมีเงา มีแสงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็แล้วแต่ไอเดียนะคะ สำหรับอะไรที่โผล่เข้ามาในเฟรมอย่างเช่นแบบ ไอ้หวายอันนี้นะคะเราสามารถที่จะไป retouch ออกได้ถ้าเราไม่ชอบนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวตาลจะลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นดูบ้างนะจะดูซิว่าสวยไหมนะคะ อันนี้สีชมพูสวยไหมอ่ะ ไหนลองสีแบบว่า เออแดงๆดูซิลองดูลองดู สวยไหมสวยไหม อ่ะเดี๋ยวขอลองถ่ายแบบแสงแบบ ออกเหลืองๆหน่อย เป็นไงนะ อันนี้ตาลเอาเสื้อห่านคู่นะคะเอามาครอบโทรศัพท์นะให้แสงมันละมุนหน่อย อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอุปกรณ์ไม่มีไฟในการส่องสินค้านะคะสามารถประยุกต์ใช้ได้แล้วก็ไปเข้า Photoshop หรือว่าไปเข้าแอปในการแต่งภาพให้ดูสวยขึ้นอีกทีนึงก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็คืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเดี๋ยวตาลจะลองเอาเสื้อผ้านะคะมาทำเป็นฉากอีกรอบหนึ่งอาจจะไปหาเสื้อผ้าที่ดู texture สวยๆนะคะ นี่ตาลก็ไปหาเสื้อผ้าที่ดูแบบสีให้มันเข้ากันกับ กับของหน่อยละกันนะคะก็จัดจัดฉากหน้าฉากนิดนึงนะคะ อาจจะแบบแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะถ้าเพื่อนๆชอบแบบย่นย่นเพื่อนๆก็แบบว่า แบบจับจีบเป็นคลื่นๆอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ผ้าก็ไม่ได้รีดด้วยนะ ก็ขออภัยนะคะถ้าผ้าไม่ได้รีดนะคะก็เอาแบบนี้ไปก่อนนะก็พอเป็นไอเดียเนาะ นี่ สวยแล้วนะคะยังไม่ได้ส่องไฟนะจากมือถือนะจริงๆแค่นี้ก็สวยแล้วนี่หว่า ถ้าส่องอีกก็ ก็หามุมเอานะเอาที่แบบเราชอบอ่ะ อันนี้ตาลคิดว่าส่องไฟแบบแข็งๆไม่สวยนะตาลก็เอาเสื้อห่านคู่เนี่ย มาครอบให้มัน แสงมันซอฟต์ลงกว่านี้นิดนึง เอาไงดี ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็ดูเอานะว่าแบบไหนสวยนะ บางทีอะค่ะถ่ายรูปอะค่ะไม่ต้องมีทฤษฎีเยอะมากก็ได้มีทฤษฎีพื้นฐานนิดหน่อยก็พอนะคะเราก็นอกนั้นอยู่ที่ไอเดียของเรา ประมาณนี้เลยก็ได้วะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจหลอดไฟ smart ตัวนี้นะคะ ก็ลงไปดูที่ description ด้านล่างได้นะคะ ตาลก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่าๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ในการสร้างบรรยากาศภายในบ้านนะคะ แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ในการถ่ายรูปแบบที่ตาลใช้เมื่อกี้ก็ได้นะคะ ก็ตาลก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างสำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็ขออภัยล่วงหน้าเลยถ้าตาลไม่ใช่มืออาชีพในการถ่ายรูปนะคะ ก็หวังว่ามันอาจจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆไปประยุกต์ใช้ต่อได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย